สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ขณะนี้เวลา 11:39 น.อย่างต่อเนื่องเลยครับ ไทยลีก1นะครับจะจบฤดูกาลแล้ว เป็นไปได้ไหมจบอาทิตย์นี้แล้วจะเห็นภาพแชมป์ อย่างเขาเรียกว่าชัดเจนขึ้นนะครับ อ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูโปรแกรมกันนะครับว่า ทีมไหนพบกับทีมไหนเดินทางไกลขนาดไหนนะครับ นั่นนี่เป็นนัดที่ 28 ของ 30 แล้วนะฮะก็จะคิกออฟกันระหว่างวันที่ 4 ถึงวันที่ 6 เมษายนนะครับ ดังต่อไปนี้นะครับกวางซงมหาภัยนะครับขณะนี้ทีมนี้ เชียงรายนี่อยู่อันดับที่ 11 ของตารางนะครับ จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของหนองบัวพิชยะ FC นะครับทีมอันดับที่ 13 ของตารางนะครับ ตรงกับวันศุกร์ นะครับวันศุกร์ที่ 4 เวลา 19 นาฬิกานี้เป็นคู่แรกเลยนะครับ ของนัดสุดสัปดาห์ ตามด้วย PT ประจวบนะครับทีมอันดับที่ 7 ของตาราง จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลำพูนวอริเออร์นะครับตรงกับวันเสาร์ที่ 5 นะครับเวลา 18 นาฬิกา ก็ลำพูนวอริเออร์ในอยู่อันดับที่ 8 นะครับแล้วก็ PT ประจวบนี่อยู่อันดับที่ 7 ครับทีมอันดับที่ 7 ก็หมายมั่นปั้นมือว่าจะขึ้น top five จะขึ้นได้หรือเปล่าเนี่ยติดตามรับชมนะครับ PT ประจวบ แล้วก็รองจ่าฝูงนะครับแบงคอกยูไนเต็ดนะครับ วันเสาร์เช่นกันนะครับเวลาเดียวกันนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเมืองทองยูไนเต็ดนะครับ ตรงกับ เวลา 19 นาฬิกาครับเมืองทองนี่ก็ลูดล่วงกาวมหาราชล่าสุดก็แข่งนัดตกค้างก็แพ้ ให้กับขอนแก่นยูไนเต็ดนะครับให้ของขวัญกับขอนแก่นยูไนเต็ดไปซะเนี่ย ก็ทำให้ เมืองทองณขณะนี้เนี่ยอยู่อันดับที่ 6 ของตารางนะครับ ดูการท่าเรือนะครับ เปิดแพทสเตเดียม ต้อนรับการมาเยือนของอุทัยธานี FC นะครับตรงกับเวลา 19 นาฬิกาขณะนี้การท่าเรืออยู่อันดับที่ 5 นะครับที่ 5 ของตารางแล้วก็อุทัยธานีอยู่อันดับที่ 9 ของตารางนะครับ ตรงกับเวลา 1 ทุ่มตรงนะครับ BG ปทุมนะครับทีมอันดับที่ 3 ของตารางนะครับ ทีมอันดับที่ 3 ของตารางจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนนครราชสีมา FC นะครับทีมอันดับที่ 12 ของตารางสวาทแคทนะครับ ทีมนครราชสีมา ถ้าโดยความเห็นส่วนตัวแล้วแอดมินว่าสวาทแคทเนี่ยทำผลงานได้ดีนะครับในฤดูกาลนี้รอดูฤดูกาลหน้านะครับหวังว่าจะ ขึ้นไปสู่ top 10 อะไรเห็นเลขตัวเดียวอะไรประมาณนี้นะครับ ติดตามรับชมนะครับตรงกับวันอาทิตย์ ที่ 6 เวลา 18 นาฬิกานะครับจะลงฟาดแข่งกับ BG ปทุมมาเยือนนะครับสวาทแคท ก็อุทัยสุโขทัยนะครับสุโขทัย FC ทีมอันดับที่ 10 ของตารางนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดปราสาทสายฟ้านะครับ อุทัยสุโขทัยขออภัยสุโขทัยเนี่ย ก็แต้มเนี่ยอยู่34แต้มนะครับเท่ากับอุทัยธานีเลยครับ ก็ เจอกับงานใหญ่เลย <laughs> พบกับปราสาทสายฟ้าปราสาทสายฟ้าพลาดไม่ได้นะครับหากว่าต้องการ อะไรความสบายอกสบายใจในแชมป์ไทยลีกเนี่ย ห้ามไปแพ้สุโขทัยเด็ดขาดแล้วก็ในแมตช์ที่เหลือนะครับเพราะว่า เดาว่าแบงคอกเนี่ยน่าจะเอาชนะเมืองทองยูไนเต็ดได้นะครับ คิดว่าอย่างนั้นเราต้องใส่เต็มสูบละแบงคอก เพื่อไล่จี้หายใจรดต้นคอบุรีรัมย์นี่ถึงจะมันครับ ปกติบุรีรัมย์ทิ้งห่างไป10แต้มอะไรประมาณนี้ก็มันเหนื่อยๆไปนิดนึงนะครับมันต้องอย่างเงี้ยถึงจะมันนะครับ คู่ต่อไปนะครับ 18 นาฬิกาเช่นเดียวกันนะครับขอนแก่นยูไนเต็ดนะครับ ต้อนรับการมาเยือนของราชบุรี FC นะครับทีมอันดับที่4ของตารางนะครับขอนแก่นในอยู่อันดับที่16ของตารางตกชั้นเรียบร้อยแล้วตกไปเมืองไทยลีกนะครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของราชบุรี FC ราชบุรี FC เนี่ยโจนาธานเข็มดีแหม ในนัดกลางสัปดาห์ รู้สึกว่าบาดเจ็บนะครับจมูกดั้งหักนะครับ แอดมินไม่ห่วงฟอร์มราชบุรีหรอก แอดมินห่วง ทีมช้างศึกชุดใหญ่นะครับ เนี่ย โจนาธานเข็มดีมาเจ็บอีกคนนึง ก็ตามแพทริกกุตตับซันโอ้สงสารน้องมันแพทริกโอ้โหเพิ่งเซ็นสัญญากับ BG ไปแล้วก็มา ACL ขาดเลยหมายถึงเอ็นไขว้หน้านะครับ ก็ขอให้น้องหายไวๆนะครับสุดยอดแล้วครับสุดยอดเลยหมายมั่นปั้นมือเลย เอาให้น้องพักก่อนให้น้องพักก่อน ก็เดี๋ยวกลับมาครับมันเป็นธรรมชาติของนักฟุตบอลครับ มันต้องมีบ้างอะไรประมาณนี้ใครจะโชคดีหรือโชค ร้ายกว่ากันแค่นั้นเอง คู่สุดท้ายทางนครปฐมยูไนเต็ดนะครับลุ้นหนีตกชั้นอยู่นะครับต้อนรับการมาเยือนของระยอง FC ซึ่งหนีตกชั้นเช่นกันนะครับ 19 นาฬิกาของวันอาทิตย์นะครับ ลำดับที่15และ14ของตารางนะครับไล่แย่งแต้มกันว่ากันเถอะ หากว่า แม้ก็ยังห่างนะนครปฐมยังห่างอยู่5แต้มแล้วไหม ก็ค่อนข้างจะไอ้นี่อยู่นี่คืออาทิตย์ที่30นะครับ ขออภัยครับอาทิตย์ที่28ก็คือนัดที่28นะครับตามตารางนัดที่28ก็เหลืออยู่อีก2นัด3นัดอย่างเงี้ย มาถึงตรงนี้อาจจะได้ทีมที่ตกชั้นเพิ่มเติมหรือ ความชัดเจนของบุรีรัมย์จะได้แชมป์ในนัดนี้เลยหรือไม่โปรดติดตามรับชมนะครับ ส่วนตารางคะแนนนะครับเรามาดูกันนะครับตารางคะแนน นะครับล่าสุดเลยนะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนำอยู่64แต้มนะครับ แข่ง26นัด แล้วก็ตามด้วยแบงคอกยูไนเต็ดนะครับ แข่ง27นัดมีอยู่60คะแนน อันดับที่3คือ BG ปทุมนะครับ26นัด46แต้มนะครับตามด้วยราชบุรี FC นะครับ แข่ง 27 นัดมี 46 แต้มนะครับ การท่าเรือนะครับอยู่อันดับที่ 5 นะครับ แข่ง 25 มีอยู่ 40 แต้ม เมืองทองยูไนเต็ดนะครับ แข่ง 26 มี 38 แต้ม พีทีประจวบแข่ง 26 มี 37 แต้ม อันดับที่ 8 ลำพูนวอริเออร์นะครับ แข่ง 27 มี 35 แต้ม ตามด้วยอุทัยธานี FC และก็สุโขทัยนะครับ อันดับ 9 อันดับ 10 มีอยู่ทีมละ 34 คะแนน อันดับที่ 11 เชียงรายยูไนเต็ดนะครับ 32 คะแนน อันดับที่ 12 นครราชสีมา FC นะครับ มีอยู่ 31 คะแนน อันดับที่ 13 หนองบัวพิชยะ 27 คะแนน ตามด้วยระยอง FC 26 คะแนน นครปฐมยูไนเต็ด 21 คะแนน ตามด้วยขอนแก่นยูไนเต็ดนะครับส่งท้าย 15 แต้มนะครับลำดับที่สุดท้ายนะครับ นี่คือตารางคะแนนล่าสุดนะครับอย่างไรก็ติดตามการแข่งขันไปพร้อมกันนะครับ ในสุดนัดสุดสัปดาห์ เริ่มวันศุกร์ที่ 4 จนถึงวันอาทิตย์นะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ